สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Achi Channel นะครับ วันนี้อาชิจะพาทุกคนไปทำ Muffin บลูเบอร์รี่นะครับ นี่หน้าตาน่าทานไหมทุกคน เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมทำกันเลยนะครับ นี่แคปหน้าจอไว้จดทำกันได้เลยนะครับ ส่วนผสมก็จะมีแป้งนะครับ กลิ่นวานิลาผงฟูนะครับ นมแอลมอนด์นะครับ น้ำมันพืชเราจะใช้แทนเป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ ส่วนนมวัวเราจะใช้แทนเป็นนมแอลมอนด์แทนนะครับ แป้งอเนกประสงค์ก็จะใช้แป้งของ Muffin เลยโดยเฉพาะเลยนะครับ เทแป้งได้เลยนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้แป้งนุ่มและฟูนะครับ ช่วยร่อนแป้งด้วยนะครับ ส่วนอาชีไม่ได้ร่อนนะครับ ส่วนบลูเบอร์รี่นะครับ เราใช้เป็นกระป๋องแทนนะครับ เพื่อความง่ายดายนะครับ เทแป้งได้เลยนะครับ ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงฟูนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ นี่ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับ ต่อมาเราตอกไข่สองใบนะครับ แล้วก็เทลงไปในแป้งได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆคนนะครับ พอคนไปเรื่อยๆนะครับ สามารถใช้เครื่องปั่น เครื่องตีได้นะครับ เครื่องตีอเนกประสงค์ได้นะครับ แต่ชีใช้ตะกร้อมือแทนนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็หลังจากนี้ก็ใส่น้ำมันกับนมแอลมอนด์ได้เลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ อาชีใช้น้ำมันมะพร้าวแทนนะครับ แล้วก็นมแอลมอนด์แทนนมวัวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็คน คนแรงๆได้เลยนะทุกคนให้เนื้อมันเข้ากันแบบเนียนๆเลยนะครับ นี่นะครับ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าใครไม่เมื่อยมือก็ใช้ตะกร้อมือปกตินะครับ นี่นะครับ คนจนได้เนื้อเนียนๆประมาณนี้นะครับ ลองชิมแป้งนิดนึงนะครับ รสชาติไปทางในที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ถ้าต้องการความหวานก็เพิ่ม นี่เพิ่มน้ำตาลเข้าไปเองนะครับ แบบนี้ไม่อ้วนเลยนะครับ ต่อมานะครับ เราใส่บลูเบอร์รี่ลงไปได้เลยนะครับ เราจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนครึ่งแรกนะครับ เราจะผสมกับแป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับ ค่อยเทลงไปเลยนะครับส่วนแรกเราเทไปคนก่อนนะครับ คนแบบไม่ต้องละเอียดมากนะครับ นี่พอคนได้ที่ประมาณนึงแล้วนะครับ เราก็ตักใส่ถ้วยตวงได้เลยนะครับ พอใส่ถ้วยตวงที่เตรียมไว้นะครับ นี่นะครับ เราใส่แบบเอ่อไม่ต้องล้นถ้วยนะครับ เพราะว่าเผื่อให้ขนมฟูขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เราค่อยๆตักไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือนะครับที่ตักไอติมแบบนี้เราจะตักได้ง่ายมากเลยนะครับ นี่ ถ้าเราใส่บลูเบอร์รี่เยอะไปมันก็จะหวานมากเลยนะครับทุกคน ก็แล้วแต่ตามชอบใจเลยนะครับ นี่ค่อยๆใส่ลงไปเลยนะครับ รอบนี้ได้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ถ้วยนะครับ พอตักเสร็จแล้วเราก็เอาบลูเบอร์รี่ที่เหลือมา ใส่หน้านิดนึงนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ เข้าเตาอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนล่างนะครับ สามสิบ นาทีนะครับผม หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ นะครับ ขึ้นฟูไม่มากนะครับ ฟูนิดนึงนะครับ ตอนนี้คือ ออกมาจากเตาคือร้อนมากนะครับ หน้าตาก็ออกประมาณนี้นะครับ สวยงาม นี่นะครับ ร้อนมากเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ นี่หั่นลงไปเลยนะครับ โอ้โห บลูเบอร์รี่แบบเยอะมากเลยทุกคน น่าทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาชิมให้ให้ทุกคนได้รู้เลยรสชาติเป็นไง งำ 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 อร่อยมากเลยทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ